เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ต่อไปเป็นข้อที่ 6 แบบฝึกหัดที่ 4.3 กไก่ วิภาพับมุมกระดาษแผ่นหนึ่งได้ดังรูปนะครับ จงหาขนาดของมุม GFB boy GFB boy ก็คือมุมนี้นะครับ มุมนี้ อันดับที่1เนี่ยเราสังเกตแล้วเฮ้ยเรามีสี่เหลี่ยม ABCD ก็เราควรจะคาดเดาได้นะครับว่าตรงนี้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือจริงๆอาจจะไม่ใช่สี่เหลี่ยมผืนผ้าก็ได้นะครับ แต่โจทย์กำหนดข้อมูลมาประมาณหนึ่งพอให้เราสามารถหามุมตรงนี้ได้ ก็คือโจทย์กำหนดว่ามุม A เป็นมุมฉากเป็นมุม 90 องศา แล้วก็เราควรจะรู้ว่า AB boy ตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นเส้นตรงถูกไหมเราพับตามรอยครับพับตามรอย EF ขึ้นมาปรากฏว่าเฮ้ยจากจุด A มันก็ไปกลายเป็นจุด G นะครับสองจุดนี้ก็กลายเป็นจุดเดียวกันนะครับแค่เปลี่ยนตำแหน่งการพับเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นนะครับพอมันเท่ากันเรารู้โดยทันทีเนี่ยว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้มันเท่ากันทุกประการ เพราะว่ามันก็คือพับทบกันและสนิทพอดี มุมนี้นะครับก็คือมุม 32 องศาด้วยนะครับถูกไหมมุมนี้กับมุมนี้ก็ต้องเป็นมุมที่มีขนาดเท่ากันนะครับ เห็นภาพนะเห็นภาพนะ อันนี้ไม่ต้องใช้ความรู้อะไรมากมายเลยนะครับ เรามองภาพปุ๊บก็รู้แล้วว่ามันเท่ากัน ในสามเหลี่ยม EAF ในสามเหลี่ยม EAF นะครับ มีผลรวมของมุมภายในนะครับ เท่ากับ 180 องศา <coughs> สามเหลี่ยมใดๆย่อมมีผลรวมของมุมภายในเท่ากับ 180 องศา สามเหลี่ยม EF ก็มีมุม E บวกมุม A บวกมุม F เท่ากับ 180 องศา เพราะฉะนั้นนะครับมุม E ตรงนี้ก็คือ 32 องศาถูกไหมมุม A ก็คือ 90 องศา บวกมุม F สักหน่อยหนึ่งเท่ากับ 180 องศา ย้าย 90 ไปลบครับได้ 90 ย้าย 32 ไปลบ เพราะฉะนั้นมุม F ออกมาเนี่ยมีค่าเท่ากันกับ 58 องศาเลยนะครับงั้นรู้ละตรงนี้มุม 58 องศา มุมนี้ก็ต้อง 58 องศานะครับ อยากได้มุมอะไร อยากได้มุม GFB boy มุม GFB boy นะครับ ก็ต้องมีขนาดเท่ากับ 180 องศา ก็คือมุมตรง ลบอยู่กับ 2 เท่าของมุมอะไรครับ 2 เท่าของมุม F หันพี่นะ เพราะว่ามุมนี้ก็คือมุม F มุมนี้ก็คือมุม F ก็คือมุมนี้ 58 องศา มุมนี้เท่ากันเหมือนกัน ก็คือ 58 องศานะครับ ก็เท่ากับ 180 องศาตั้งลบอยู่กับ 2 เท่าของ 58 องศา 58 คูณ 2 ครับ ก็กลายเป็น 116 ถูกไหมงั้นจับลบกันตรงนี้ไม่ยากแล้วนะครับ ได้เท่ากันกับ 64 องศาเป็นคำตอบเลย ข้อนี้นะครับมีข้อสังเกตอย่างเดียวก็คือเฮ้ยการพับนะ มันจะได้ออกมากลายเป็นสามเหลี่ยม2รูปที่เท่ากันทุกประการนะครับเพราะว่ามันทับกันสนิทพอดี ตรงนี้มุมฉากนี้ก็ต้องมุมฉากด้วยตรงนี้32ตรงนี้ก็ต้อง32องศาด้วยนะครับ ผลรวมมุมภายในรูปสามเหลี่ยมใดๆเท่ากับ180องศาเสมอ32บวก90บวกมุม F ก็ต้องเท่ากับ180องศาแก้สมการนะครับย้ายข้างไปลบให้เรียบร้อยมุม F ตอบเท่ากับ58องศา มุมนี้กับมุมนี้ก็ต้องมีขนาดของมุมเท่ากัน58 58รวมกันกลายเป็น116นะครับ ตรงนี้นะครับรวมกันก็ต้องกลายเป็น180เพราะนั้น116บวกอะไรได้180ก็ต้องบวกด้วยมุม64องศาเป็นคำตอบ ผ่านนะครับในข้อที่6
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ